น้องเอ้ยนี่ ข้าวก็งามหญ้าก็งามเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ข้าวมาเลาะเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนา ข้าวก็งามหญ้าก็งาม อันใดชนะกันบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ข้าวกับหญ้าคืองามส่ำกัน งามงามงามคักพุ่น พอตัดปลายมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นทางพุ่นเนาะเพิ่นตัดปลายแต่ทางนี้เพิ่นบ่ตัดแหม ปกติต้องตัดปลายเนาะเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดนาโยน เฮ็ดกล้าได้สิบกว่ามื้อเฮาก็มาโยนโลดเนี่ยมันก็ติดขึ้นเสียซ้ำกล้าเฮาได้เดือนหนึ่งซ้ำนี่เฮาก็ตัดปลายเนาะเฮาตัดปลายเฮาจั่งเอาไปไปปกติน่ะ เฮาตัดปลายแล้วเฮาก็ไปดำเด้เนาะพี่น้องต้องตัดซ้ำนี่พอตัดปลายแล้วเนี่ย คันบ่ซั้นก็พุ่นล่ะเสาร์อาทิตย์หน้าพุ่นล่ะสิได้ตัด ตัดปลายก่อนพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งดูมันสิเป็นแนวใดคือเพิ่นบ่คือเพิ่นว่าบ่ <laughs> บัด หาเจ้าของมันสิคือเพิ่นว่าบ่พี่น้อง นี่ งามเลยนี่ พี่หญิงก็สิตัด ปลายกันบัดนี้ พอตัดปลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาดำเฮาก็ส่ำนี้แหล้วโลกกากล้าเดือนปลายอันนี้มันสิบกว่ามื้อหนึ่งไหมก็มาโยนโลด โยนแล้วมันงามแล้วบัดนี้ พอตัดปลายแล้วเนาะพี่น้อง เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเลยใส่เลยเต็มที่เลย อืม แม่นแล้วแม่นแล้ว สิตัดปลายเอาดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย หูแล้วบาดนี้ งามคัก งามทั้งข้าวงามทั้งอัน กล้า หญ้าข้าวหญ้าทั้งหญ้า ทั้งข้าวงามแข่งกันพี่น้อง เอ้ยป้าสีเละๆงามคักงามคัก งามส่ำกันเลยหญ้ากับข้าว เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ